โอเคสองครับ
เออ
<laughs> อ่ะต้องไปรถนะครับ <laughs>
เออโอ้ สวัสดีผมโนผมไทยแลนด์ nick nickname โนต
อ้าว
อยู่
ไซต์อ๋อไทยเนมสมใจ
ซ้าย ประเทศอะไรครับ
<laughs> สวิตเซอร์แลนด์ครับ
ครับ ขอบคุณของคนสวิตเซอร์แลนด์บ๊ายบายบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
Happy Thailand ครับ ไทยเขาพูดไทยได้เลยสบายเลยโอ้อุตส่าห์มาเรียนอังกฤษมาเมื่อคืนอะไรนะ อะไร what what is what is from อะไรวะ what you from คุณประเทศอะไรใช่ไหม what you from ไม่กล้าพูดไม่เคยพูดประสบยาวๆ what what is you from อะไรสักอย่างแหละ แล้วเราก็ต้องตอบว่า it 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 from it from Thailand อะไรผมผมเรียนเรียนอังกฤษมาเมื่อคืนนิดหน่อยนะครับ จะได้ถามกับฝรั่งรู้เรื่อง what is from อะไรสักอย่างแหละเดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องกลับไปทวนใหม่แต่ผมจะชอบถามว่า I Thailand you you ประเทศอะไร you อะไร I Thailand you อะไรสักชอบชอบพูดอย่างนี้มากกว่า ติดนะตั้ง <laughs> ผมก็พูดไม่เก่งผมตกอังกฤษนะวาดอย่างเดียวนะครับ สวัสดีครับคุณน้าครับ <laughs> จะจำแต่ศัพท์ ศัพท์ figure สอบเสร็จก็ลืมหมดนะเหมือน เหมือนดนตรีไทย <laughs> สอบเสร็จก็ลืมวาดรูปอย่างเดียวครับ โอเคครับ ขอบคุณ ชาวต่างชาติที่บูชาปางสามยอดไว้อีกแล้ว <laughs> สงสัยรอบนี้ต้องติดถนนคนเดินไปด้วยครับเดี๋ยวผมต้องเก็บบรรยากาศถนนคนเดิน โอเคครับ อยู่ถนนคนเดินลพบุรีครับ ออกไปแล้วแผ่นหนึ่ง <laughs> หยุดแล้วครับ โอ้เขาอยู่ประเทศอะไรชื่ออะไรลืมอีกแล้วต้องไปดูในวิดีโอ โอเคครับ ไปแล้วโปสการ์ดเหลืออยู่แค่นี้แล้วนะครับ ปางสามยอดไปแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้คงวาดใหม่ครับ ขอวาดรูปองค์สิริกิติ์ก่อนครับ ขอหยุดแล้ว ขอบคุณถนนคนเดินลพบุรีที่นั่งวาดรูปครับ เออเป็นโปสการ์ดแต่ละมุมเมืองของลพบุรีไม่ไม่ซื้อไม่บูชาไอ้ไม่ซื้อไปก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกไปได้ครับเป็นสิ่งสัตว์เนี่ย <laughs> เที่ยวให้สนุกครับ ครับผมขอบคุณทุกคนที่ดูงาน ขอบคุณชาวต่างชาติที่อุดหนุนงานครับ ขอหยุดแล้ว ชาว ชาวฟิตเซอร์แลนด์ <laughs> อะไรสักอย่าง ต้องไปดูในวิดีโอขอหยุดแล้วครับเหลือแค่นี้นะครับ เนี่ยวัดพระศรีมหาธาตุโรงเรียนพระนารายณ์ นี่ก็เหลืออยู่แค่นี้นะครับ สระแก้วลพบุรี <laughs> โอเคครับผมต้องไล่อีกอะ ไปแล้ว บ้านวิชาเยนครับ <laughs> แต่ถนนคนเดินลพบุรีครับ จบที่ถนนคนเดินดีกว่า ทางอยู่ติดปางสามยอดอยู่ติด นี่เลย เออเจ้าพ่อสัมปการครับโอ้คนเดินเยอะเลยนะครับเนี่ย <laughs> ไปแล้ว ถนนคนเดินลพบุรีครับเมื่อกี้มีรถไฟผ่าน